การนำเสนอผลการดำเนินงานของอธิการบดีต่อที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยมหิดล ตามที่อธิการบดีได้ลงนามในข้อตกลงการปฏิบัติงานผู้บริหารมหาวิทยาลัย ต่อที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยมหิดล ครั้งที่ 561 วันที่ 21 ตุลาคม 2563 นั้น จากข้อตกลงการปฏิบัติงาน ปีงบประมาณ 2564 กำหนดเป้าหมายการดำเนินงาน โครงการ Flagship Project จำนวนทั้งสิ้น 10 โครงการ ซึ่งเป็นการขยายผลการดำเนินงาน 5 โครงการ และจัดทำโครงการใหม่อีก 5 โครงการ และการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ จึงขอรายงานผลการดำเนินงานในรอบ 3 เดือนที่ผ่านมา ยุทธศาสตร์ที่ 1 Global Research and Innovation เพื่อสร้างระบบนิเวศการวิจัยและนวัตกรรมอย่างมีประสิทธิภาพ มหาวิทยาลัยจึงกำหนด Flagship เพื่อดำเนินการรวม 3 Flagships Flagship ที่ 1.1 MUMRC และกลุ่มนักวิจัยสำเร็จรูป มุ่งผลิตผลงานวิจัยที่มีคุณภาพระดับสูง และได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร Q1 เป้าหมายที่ 1 สนับสนุนกลุ่ม MUMRC เพิ่มเติมจำนวน 3 กลุ่ม ผลการดำเนินงาน อยู่ระหว่างการเปิดรับสมัครกลุ่ม MUMRC โดยขณะนี้มีข้อเสนอโครงการเพื่อรับทุน 1 โครงการ คือ การพัฒนาสารสกัดมาตรฐานใบอินทนิลน้ำ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ทางคลินิก ของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี เป้าหมายที่ 2 สนับสนุนกลุ่มวิจัยขนาดเล็ก MU Mini RC จำนวน 20 กลุ่ม ผลการดำเนินงาน มีการยื่นข้อเสนอโครงการจำนวน 3 โครงการ ซึ่งเป็นของคณะเวชศาสตร์เขตร้อน 2 โครงการ คือ การค้นหายาเพื่อฟื้นฟูโครงสร้างของเซลล์ เพื่อลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคมาลาเรียชนิดรุนแรง และการศึกษาความเป็นไปได้ของการใช้ไข่ไก่ เพื่อใช้ในการผลิตเซรุ่มแก้พิษงู และอีกหนึ่งโครงการจากคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เรื่อง การศึกษาสาเหตุของอาชญากรรม และพฤติกรรมรุนแรงในประเทศไทย ด้วยการทำเหมืองข้อมูลอัจฉริยะ Flagship ที่ 1.2 ผลักดันอันดับ Subject Ranking โดยสนับสนุนงานวิจัยเฉพาะสาขา โดยมุ่งเน้นการผลักดันอันดับ Subject Ranking สาขา Medicine และ Pharmacy and Pharmacology ให้อยู่อันดับที่ 1 ถึง 100 ของโลก เป้าหมายที่ 1 สนับสนุนนักวิจัยหลังปริญญาเอกชาวต่างประเทศจำนวน 20 ทุน ผลการดำเนินงาน มีการกำหนดคุณสมบัติของผู้รับทุน เปิดรับสมัครผู้รับทุนในเดือนมกราคม 2564 เป้าหมายที่ 2 สนับสนุนกลุ่มวิจัยสาขา Medicine และ Pharmacy and Pharmacology จำนวนอย่างน้อย 10 กลุ่ม ผลการดำเนินงาน จัดตั้งคณะกรรมการพิจารณา Specific Lead Funds กำหนดเกณฑ์และคัดเลือกกลุ่มนักวิจัย สรรหาให้แล้วเสร็จภายในเดือนมกราคม 2564 เป้าหมายที่ 3 สนับสนุนการดำเนินงาน Joint Unit Phase 2 จำนวน 3 กลุ่ม ผลการดำเนินงาน ประเมินผลการดำเนินงานของ Joint Unit Phase 1 เปิดรับสมัครทุน Joint Unit Phase 2 ในเดือนมกราคม 2564 Flagship ที่ 1.3 เพิ่มศักยภาพโครงสร้างพื้นฐานด้านการวิจัย เพื่อรองรับศาสตร์ในอนาคต มุ่งสร้างความพร้อมโครงสร้างพื้นฐานด้านการวิจัยขั้นสูง หรือ Frontier Research เป้าหมายที่ 1 ขยายฐานศูนย์เครื่องมือวิทยาเขต และมีความพร้อมในการปฏิบัติการปีละ 1 แห่ง ผลการดำเนินงาน ขยายศักยภาพศูนย์เครื่องมือณคณะวิทยาศาสตร์ วิทยาเขตพญาไท โดยการจัดซื้อและติดตั้งเครื่องมือวิทยาศาสตร์ 2 เครื่อง 1. เครื่องวิเคราะห์วัสดุในระดับจุลภาค 3 มิติ 2. ชุดวิเคราะห์ตัวอย่างแบบมัลติโฟตอน เป้าหมายที่ 2 ขยายความร่วมมือ Pilot Plant สู่ส่วนงานภายในและภายนอกอย่างน้อย 2 แห่ง ผลการดำเนินงาน การขยายความร่วมมือภายในมหาวิทยาลัย ให้คำปรึกษาและช่วยออกแบบระบบบริหารจัดการด้านการประกันคุณภาพ และควบคุมคุณภาพกับฝ่ายวิจัย คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล การขยายความร่วมมือสู่ภายนอก ขยายความร่วมมือเรื่องการพัฒนาการบริหารโรงงานต้นแบบกับบริษัทคินเจนไบโอเทคจำกัด ร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในการผลิตอินเตอร์เฟียรอนแกมมาในปริมาณมาก เพื่อใช้ทางการแพทย์ และการบูรณาการปลายน้ำสำหรับชุดคัดกรองแอนติอินเตอร์เฟียรอนแกมมาแอนติบอดีในผู้ป่วยกลุ่มอาการโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องในวัยผู้ใหญ่ ร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในการผลิตโปรตีนลูกผสม เพื่อการศึกษาคุณสมบัติทางชีวภาพของซีเมนต์กลาสไอโอโนเมอร์สำหรับการประยุกต์ใช้ทางการแพทย์และทันตกรรม เป้าหมายที่ 3 จัดทำ Ecosystem เพื่อรองรับศาสตร์แขนงใหม่จำนวน 3 กลุ่ม ผลการดำเนินงาน ประชุมกลุ่มวิจัยทั้ง 3 กลุ่มสาขา ได้แก่ AI Medical Robotics Medical Device และเพิ่มกลุ่มวิจัย 2 กลุ่ม คือ Biologics and Vaccine และ Drug Discovery เตรียมจัดสรรทุนเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของทั้ง 5 กลุ่ม ยุทธศาสตร์ที่ 2 Academic and Entrepreneurial Education Flagship ที่ 2.1 การศึกษาแบบยืดหยุ่น และระบบคลังหน่วยกิต เป้าหมายที่ 1 ขยายผลการจัดทำหลักสูตรแบบยืดหยุ่นสู่ส่วนงานอื่นภายในมหาวิทยาลัย อย่างน้อย 5 ส่วนงาน ผลการดำเนินงาน โรดโชว์แนวทางการจัดทำหลักสูตรแบบ Flexible Education แล้ว 15 แห่ง โดยเป็น 12 ส่วนงาน และ 3 วิทยาเขต และดำเนินการในช่วงเดือนมกราคมอีก 4 ส่วนงาน Flagship ที่ 2.2 พัฒนาอาจารย์ตามเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพอาจารย์ เพื่อให้ตอบสนองต่อกระบวนการจัดการเรียนการสอนรูปแบบใหม่ และมีความหลากหลาย เป้าหมายที่ 1 มีเกณฑ์มาตรฐานระดับสมรรถนะอาจารย์ 4 ระดับ ผลการดำเนินงาน จัดทำเกณฑ์มาตรฐานระดับสมรรถนะอาจารย์ 4 ระดับทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เป้าหมายที่ 2 มีผลการจำแนกระดับสมรรถนะของอาจารย์จากการประเมินตนเอง ผลการดำเนินงาน จัดทำแบบสอบถามเพื่อใช้สำหรับการประเมินระดับสมรรถนะอาจารย์ อยู่ระหว่างการตรวจสอบความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหา เป้าหมายที่ 3 มีจำนวนผู้ประเมินระดับสมรรถนะอาจารย์จำนวน 30 คน ผลการดำเนินงาน อยู่ระหว่างเตรียมการพัฒนากลุ่มผู้ประเมินร่วมกับบริษัท Advanced Higher Education ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญจากประเทศอังกฤษ Flagship ที่ 2.3 MUX Platform เพื่อสร้างมาตรฐานและคุณภาพบทเรียนออนไลน์ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล เป้าหมาย รายวิชา MOOC ที่ผลิตขึ้นใหม่ทุกรายวิชาให้อยู่ภายใต้มาตรฐาน ISO 40180:2017 ผลการดำเนินงาน ผ่านการตรวจประเมินภายในแล้ว เตรียมการรองรับการตรวจประเมินภายนอกภายในเดือนมีนาคม หากผ่านการตรวจประเมินจะได้รับ Letter of Compliance จากผู้ตรวจประเมิน ซึ่งคาดว่าจะทราบผลภายในเดือนกรกฎาคม 2564 Flagship ที่ 2.4 Career Support Services เพิ่มช่องทางการเข้าถึงตลาดแรงงาน การศึกษาต่อ และการฝึกงาน โดยมหาวิทยาลัย เป็นสื่อกลางระหว่างนักศึกษา ศิษย์เก่า และสถานประกอบการ นายจ้าง เพื่อการจัดหาและจ้างงาน รวมทั้งเสริมทักษะที่จำเป็นให้แก่นักศึกษาในการเตรียมความพร้อมก่อนการทำงาน เป้าหมาย สนับสนุนการได้งานทำของนักศึกษา และผลักดันให้นักศึกษาที่มีศักยภาพสูง สามารถเข้าทำงานในองค์กรระดับชาติ และนานาชาติ ผลการดำเนินงาน วางระบบ Career Support Services โดยมีการดำเนินการ คือ ร่วมกับกองเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการเตรียมระบบและเว็บไซต์ Career Support Services จัดทำวิดีโอให้ศิษย์เก่าแนะแนวการสมัครงาน และการทำงานในองค์กรที่มีชื่อเสียง เตรียมการจัด Job Fair ในเดือนเมษายน 2564 ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ด้านการศึกษา ส่งเสริมให้นักศึกษามีพื้นฐานและความเข้าใจในการเป็นผู้ประกอบการ เพื่อพัฒนาศักยภาพนักศึกษาให้มีทักษะในการเป็นผู้ประกอบการ เป้าหมาย มีรายวิชาศึกษาทั่วไปที่สอนการเป็นผู้ประกอบการเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 2 รายวิชา และให้นักศึกษารหัสการศึกษา 64 ทุกคนต้องลงทะเบียนเรียนรายวิชาศึกษาทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับการเป็นผู้ประกอบการอย่างน้อย 2 หน่วยกิต ผลการดำเนินงาน จัดทำรายวิชาศึกษาทั่วไปที่สอนทักษะการเป็นผู้ประกอบการ 2 รายวิชา คือ รายวิชาการตัดสินใจทางการบริหารสำหรับการเป็นผู้ประกอบการยุคดิจิทัล ของคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ และเปิดรายวิชาศึกษาทั่วไปที่บังคับให้นักศึกษาต้องลงทะเบียนเรียนในปีการศึกษา 2564 คือ วิชาการศึกษาทั่วไปเพื่อการพัฒนามนุษย์ การได้รับการรับรองมาตรฐานหลักสูตรระดับสากล เพื่อผลักดันให้หลักสูตรของมหาวิทยาลัยได้รับการรับรองตามเกณฑ์มาตรฐานสากล เป้าหมาย จำนวนหลักสูตรที่ได้รับการรับรองระดับสากลอย่างน้อย 8 หลักสูตร ผลการดำเนินงาน มหาวิทยาลัยมีหลักสูตรที่จะเสนอขอรับรองมาตรฐานคุณภาพหลักสูตร AUNQA จำนวน 8 หลักสูตร จำแนกเป็น หลักสูตรระดับปริญญาตรี 4 หลักสูตร และหลักสูตรระดับปริญญาโท 4 หลักสูตร ยุทธศาสตร์ที่ 3 Policy Advocacy and Leaders in Professional Academic Services Flagship ที่ 3 MU Social Engagement Platform เพื่อขับเคลื่อนผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัย ไปสู่การเป็นนโยบายชี้นำสังคม และส่งเสริมให้มีการกำหนดมาตรฐานที่ถูกสร้างโดยมหาวิทยาลัย เป้าหมายที่ 1 ขับเคลื่อนนโยบายชี้นำสังคม โดยมุ่งเน้นด้าน Health Policy 1 เรื่อง ผลการดำเนินงาน เตรียมจัดสรรทุนอุดหนุนโครงการขับเคลื่อนนโยบายชี้นำสังคม ปี 2564 ภายใต้แนวคิด Healthy Aging Thailand เป้าหมายที่ 2 มีมาตรฐานที่ถูกสร้างโดยมหาวิทยาลัยหนึ่งมาตรฐาน ผลการดำเนินงาน สร้างระบบติดตามและประเมินผลการดำเนินงานมหาวิทยาลัยสุขภาพ หรือ Health University Rating System โดยได้มีการดำเนินการจัดทำแพลตฟอร์มเพื่อรองรับระบบ Health University Rating System กำหนดเนื้อหาตัวชี้วัดสำหรับการประเมิน เตรียมทำระบบ IT เพื่อรองรับการป้อนข้อมูลและประเมินผล เริ่มใช้งานจริงภายในเดือนมกราคม 2564 ยุทธศาสตร์ที่ 4 Management for Self-Sufficiency and Sustainable Organization Flagship ที่ 4.1 สร้าง Global Talents Platform เพื่อสรรหาบุคลากรที่เป็น Global Talents จากภายนอก รวมถึงพัฒนาบุคลากรภายในให้เป็น Global Talents และการขยายผล Global Talents ด้านการศึกษา เป้าหมายที่ 1 ขยายผล Global Talents Platform ด้านการวิจัย สู่ส่วนงานอื่น นอกเหนือจากส่วนงานต้นแบบจำนวน 10 ส่วนงาน ผลการดำเนินงาน มีส่วนงานที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือก MU Talents เพิ่มเติม 8 ส่วนงาน เป้าหมายที่ 2 สร้าง Global Talents Platform ด้านการศึกษา ผลการดำเนินงาน อยู่ระหว่างรอการสร้างเกณฑ์ MUPSF Flagship ที่ 4.2 Finance and Branding เพื่อสร้างความยั่งยืนทางการเงิน และมุ่งสร้างภาพลักษณ์ตาม Brand Identity เป้าหมาย ระดมทุนผ่านการพัฒนาเครือข่ายศิษย์เก่า และ Endowment Fund ได้อย่างน้อย 20 ล้านบาท ผลการดำเนินงาน อยู่ระหว่างเสนอร่างข้อบังคับมหาวิทยาลัยมหิดล ว่าด้วยการบริหารกองทุนมหิดลยั่งยืน อยู่ระหว่างแต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายด้านการระดมทุน และการสร้างแบรนด์มหิดล และคณะกรรมการบริหารกองทุนมหิดลยั่งยืน ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ด้านการบริหารจัดการ พัฒนาการดำเนินงานตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อการผลักดันให้มีการดำเนินงานตามหลักธรรมาภิบาลอย่างทั่วถึงทั้งมหาวิทยาลัย เป้าหมาย มหาวิทยาลัยได้รับคะแนนอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ของการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ITA ของกลุ่มสถาบันอุดมศึกษาที่เข้ารับการประเมิน ผลการดำเนินงาน ปรับตัวชี้วัดแผนยุทธศาสตร์เพื่อให้มีความเหมาะสม นำเกณฑ์การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ITA มาเป็นเครื่องมือประเมินธรรมาภิบาลของส่วนงาน THE Impact Rankings และ Green University Rankings เพื่อขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน เป้าหมายที่ 1 ปี 2021 มหาวิทยาลัยอยู่ในลำดับที่ 101-200 ของ THE Impact Rankings ผลการดำเนินงาน ประเมินข้อมูล SDG Goal เพื่อวางแผนการดำเนินงานเชิงยุทธศาสตร์ ส่งข้อมูลเพื่อใช้ประเมินปี 2021 เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2563 โดยจะทราบผลในเดือนเมษายน 2564 ทบทวนและปรับแก้นโยบาย และประกาศระดับมหาวิทยาลัย ให้สอดคล้องกับเกณฑ์ของ THE Impact Rankings เพื่อส่งประเมินปี 2022 เป้าหมายที่ 2 ปี 2021 มหาวิทยาลัยอยู่ลำดับที่ 1 ถึง 100 ของ Green University Rankings ผลการดำเนินงานอยู่ระหว่างการจัดทำข้อมูลเพื่อส่งประเมินปี 2021 โดยผลการจัดลำดับจะทราบในช่วงเดือนธันวาคม 2564 Digital Convergence University เพื่อพัฒนาและปรับปรุงเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อสนับสนุนพันธกิจหลักและพันธกิจสนับสนุนอื่น ๆ รวมถึงการสร้างฐานข้อมูลกลางเพื่อการตัดสินใจ เป้าหมาย ความสำเร็จของการเป็น Digital Convergence University ร้อยละ 70 ผลการดำเนินงาน ดำเนินการสำเร็จร้อยละ 63